สวัสดีค่ะ เครื่องฟักไข่ตราไก่ทองนะคะ วันนี้มาตามคำเรียกร้องของลูกค้าทุกๆท่าน มาถ่ายวิดีโอรีวิวสินค้ารุ่น 32 ฟอง แบบมีไฟส่องเชื้อนะคะ เป็นรุ่นขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของเราเลยค่ะ ตัวนี้จะมีการทำงานที่ครบถ้วนมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เขาจะมีการควบคุมอุณหภูมิได้นะคะ มีการบอกค่าความชื้น นับวันให้ว่าเราฟักไปแล้วกี่วันนะคะ แล้วก็มีการพลิกไข่ทุก 2 ชั่วโมงด้วย อย่างตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 1.56 ก็คืออีก 1 ชั่วโมง 56 นาที เขาจะมีการพลิกไข่ให้ 1 ครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่รับไปแล้วอยากจะทดลองว่าระบบพลิกไข่ทำงานได้ดีหรือเปล่านะคะ กดปุ่มรีเซ็ต1ครั้งได้เลย ไม่ต้องค้าง ตัวเลขก็จะกลับไปที่ 1.59 ก็คือ 2 ชั่วโมงใหม่นะคะ แล้วถาดก็จะมีการพลิกให้แบบนี้เลยค่ะ มีการพลิกของถาดแบบนี้นะคะ ในลักษณะแนวตั้งนะคะ 45 องศา พลิกซ้ายพลิกขวาไปตามรอบของเขานะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิเวลาลูกค้ารับไปแล้ว ถ้าเกิดอยากจะปรับนะคะ แต่ว่าปกติทางร้านจะตั้งไปให้แล้ว สามารถกดปุ่มเซต1ครั้งตรงนี้นะคะ รีบกดปุ่มบวกลบได้เลย สมมุติเราอยากให้เขาเป็น 37.8 ก็กดเป็น 37.8 แล้วรีบกดเซตตามให้เขาจำค่านะคะ ตอนนี้อุณหภูมิยังไม่ถึงนะคะ เครื่องจะมีการทำความร้อนขึ้นมา ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าในส่วนของความชื้นตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 45 ถ้าเกิดความชื้นต่ำกว่า 45 เท่าไหร่เนี่ย เขาก็จะมีระบบร้องเตือนอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยทำการเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดฝาด้านในให้ดูกันค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีการร้องเตือนไม่ต้องตกใจเราเพียงเติมน้ำนะคะ ถ้าอยากให้เงียบก่อนก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาเติมน้ำนะคะ ตัวนี้จะมีช่องเติมน้ำมาให้ 4 ช่องแบบนี้เลยนะคะ สามารถเติมน้ำได้ง่าย ๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความพิเศษสุดๆของรุ่นนี้ก็คือเขาจะมีไฟส่องเชื้อในตัวแบบนี้นะคะ ที่เห็นเป็นหลอดๆอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นไฟส่องเชื้อในตัวนะคะ อยู่ทุกหลุมวางไข่เลย ถ้าเรากดเปิดไฟนะคะ ไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เหมาะมากๆสำหรับท่านที่ต้องการดูพัฒนาการของไข่นะคะ ว่าไข่ที่เราฟักตอนนี้เจริญเติบโตไปถึงไหนแล้ว หรือว่าท่านที่มีไข่จำนวนมากๆนะคะ เราจะได้ดูว่าฟองไหนมีไม่มีเชื้อยังไงนะคะ ไม่มีเชื้อเอาออกเอาฟองใหม่ใส่ได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่น 32 ฟองแบบมีไฟส่องเชื้อค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อทางร้านได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ของเรานะคะสามารถติดต่อได้ที่ 065-953-4256 นะคะ www.ตู้ฟักไข่.com เพจ Facebook เครื่องฟักไข่อัตโนมัติตู้ฟักไข่ตราพารวยตราไก่ทองนะคะ หากท่านใดมีคำถามสามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง ทางร้านยินดีให้คำปรึกษาค่ะ